ฉันไปก่อนนะ
เอ้า
ไม่ทัน
อ่ะ หนูเพื่อนน้องอินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องอินไปไหนล่ะ
อินออกมาจากห้องตั้งนานแล้วนะคะ
พิมรู้ไหมว่าฉันต้องเรียนพิเศษทุกวัน ไม่มีอะไรแล้วชีวิตฉันมันไม่มีความสุขแล้วอะ
ต้องมาแต่เช้าทุกวันเลย เพื่อนก็ยังไม่มีใครมาเลย ทำไมเราต้องเรียนหนักขนาดนี้ด้วยเนี่ย
อรุณสวัสดิ์อิน เอิม อิน อิน อิน
ว่าไง
ทำอะไรอยู่วะ
ทำการบ้านเมื่อวานไม่เสร็จหรอ
เออ นั่นดี
ใช่ ไม่ใช่
อ้าวแล้วทำอะไรอ่ะ
ทำแบบฝึกหัดของที่เรียนพิเศษอะ
แบบฝึกหัดของที่เรียนพิเศษ
เป็นอ้างเลย
ขอดูหน่อยดิเฮ้ยนี่เยอะมากเลยเนี่ยยากวิชาอะไรบ้างอ่ะ ขอดูหน่อย
ขอดูวิชานี้นะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมากวนได้ป่ะ เราขอทำแบบฝึกหัดก่อน
ไม่ควรก็ได้พูดที ไม่ควรก็ได้พูดที นี่พวกเธอ ฉันว่านะอินน่ะก็เรียนเก่งอยู่แล้วทำไมต้องเรียนพิเศษเพิ่มเยอะขนาดนี้ด้วย
ปกติอ่ะอิงไม่เรียนหนักขนาดนี้นะ แต่ดูตอนนี้ดิ
เออ นั่นดี เรียนหนักมาก ดูฉันสิ ฉันโง่จะตายยังไม่เห็นเรียนพิเศษเลยสักอย่างเลย
โอ้พิมครูเขาสอนเธอจะไม่อยากสอนแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย นี่เธอมาว่าฉันแบบนี้ได้ไงฮะ
ก็มันเป็นความจริงนี่นะ
เออจริง เฮ้ย ใช่ไหม
นักเรียนนักเรียนหยุดคุยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ สมุดขึ้นมาสมุดขึ้นมาเลย
เอาสมุดขึ้นมา วันนี้ครูจะสอนแผนที่ประเทศไทย แต่ว่าครูขอถามหน่อย ใครรู้บ้างประเทศไทยมีกี่จังหวัด
หนูรู้ 20 แน่ๆชัวร์
เธอไปเอามาจากไหน 20 เนี่ย
โอ้ยทั้งประเทศนะมันจะ20ได้ยังไง
77 จังหวัดค่ะ
น่ะ รู้ไม่จริง รู้ไม่จริง มันจะ77 ได้ไง จริงๆ แล้วอ่ะประเทศไทยอ่ะมีแค่ 76 จังหวัดค่ะ เพราะว่าไม่มีตรัง ขอยืมหน่อยดิ
นี่เธอกวนอีกแล้ว มี77ถูกแล้วค่ะ
ค่ะครู
น่าตีจริงๆเลยเธอเนี่ย
ค่ะ
อ่ะครูไม่สอนและแผนที่ประเทศไทยเนี่ย เดี๋ยวครูจะสอนจันทรุปราคา
อ้าวทำไมอะคะครู หนูสัตว์ตั้งใจมาเรียนแผนที่ประเทศไทยหนึ่งเขียนหัวข้อแล้วด้วย
ก็เพราะเธอกวนครูแบบนี้ไงคะ
นะคะครู หนูตั้งใจเรียนเลยนะคะครู
จันทรุปราคาหรือจันทคราสเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ โลก ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน โดยโลกอยู่ตรงกลางเอางี้เดี๋ยวครูจะวาดรูปให้ดูนะคะ
ค่ะวาดเลยค่ะครูตั้งใจวาดนะคะ นี่เมื่อคืนน่ะได้ดูไลฟ์เจมีไนน์ป่ะ ดู พี่นายหล่อมาก
จริงหล่อ
แต่โฟร์ทหล่อกว่า ไม่จริง
มา
ไม่จริงเจมีไนน์
มา
เจมีไนน์หล่อ
อย่า
หยุดไปเลยนี่ไง
หยุดเล่นกันก่อนเลยป่ะ อาจือเรียนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ถ้าอยากเล่นมากออกไปเล่นข้างนอกไป
ใช่ อินพูดถูก ทำไมพวกเธอไม่ตั้งใจเรียนอ่ะฮะพูดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ เจมินงเจมินายอะไรเนี่ยครูได้ยินนะ ครูทนมานานแล้ว ตกลงจะเรียนไหม
เรียนค่ะ ก็เรียนอยู่นี่ค่ะ
ห้ามคุยแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจดตามที่ครูเขียนบนกระดานนะคะ
เพื่อนฉันว่าเดี๋ยวนี้อินอะแปลกไปมากเลยอะหรือว่าเมนมา
ไม่ใช่หรอก
ก็อินอะดูหงุดหงิดมากเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนพวกเราไม่เห็นเนาะ
ใช่ พูดด้วยก็ไม่ยอมพูดด้วย
เมื่อก่อนนะชวนคุยอะไรนะอินนะคุยเมายับเลยเดี๋ยวนี้ไม่ยอมคุยด้วยเลยอะ
เครียดอะไรอะ
นั่นดิเครียดมากเลย
หรือว่าเขาโกรธพวกเรา
เขาจะโกรธเนี่ย
อะไรอะ
โกรธเธอนั่นแหละเธอทำอะไรให้อินหรือเปล่าฮะ
อาจจะเป็นเธอก็ได้นะ
อาจจะเป็นคุณย่าก็ได้นะ
อ้าว เราว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะ
พวกเราไม่ได้ทำอะไร
นั่นแหละ
พวกเราสามคนนี่แหละไม่ได้ทำอะไรเลย
เราว่า
โอเคค่ะนักเรียน วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ก็เรื่องจันทรุปราคาครูหวังว่าพวกเธอจะเข้าใจที่ครูพูดนะคะ
ค่ะจันทรุปราคา ค่ะครู
ตอนนี้ก็ไปพักได้แล้วค่ะ
นักเรียนทำมาแล้วขอบคุณค่ะคุณครูเย้ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะครู อินไปกินข้าวกันเขาบอกว่ามีร้านเจ๊โสเปิดใหม่ อร่อยมาก ห้องสองเมามาไปไหมไปไหม
ไม่อะ ไปเถอะ
อินนี่เราไม่ได้กินข้าวด้วยกันมานานแล้วนะ
จริงไปเถอะไปเถอะ
เราไปข้าวแล้ว อาจื้อ โอ้ยเอาอีกแล้ว เมื่อก่อนเราชวนเธอก็ไปตลอดอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ไปด้วยกันเลย เออช่างเถอะงั้นเราไปกันเถอะ นะ ถ้าเปลี่ยนใจอยากตามมาก็ตามมานะ
มาได้นะ ฉันก็อยากไปนะเพื่อนๆ แต่ว่าพ่อฉัน
เฮ้ยเพื่อนๆแล้วเราจะทำยังไงให้อินกลับมาเป็นคนเดิมอ่ะแบบสดใสร่าเริงเหมือนเดิมอ่ะ
นั่นน่ะดิทำไงดีอ่ะ เวลาปกติคนเขาเครียดกัน ทำอะไรนะ
ของหวาน
เออ ต้องกินของหวานอ้วนเลย เออ งั้นเย็นเนี้ยชวนอินไปกินไอติมดีไหม
เออ
เอาไหม
ไป
อินอ่ะจะได้สดใสร่าเริงแจ่มใสเป็นอินคนเดิมไง เอาไหม เราจะมีเวลาพูดคุยกันด้วย เอ
เผื่อแบบ
อ
มีเรื่องไม่สบายใจจะได้ปรับความเข้าใจกันใหม่
เออ ใช่ไหม
ใช่
เผื่ออินแบบโกรธเราเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยเออเราไปชวนอินกันไปชวนอินไปชวนอินไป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 
เออจะได้บอกเราเราจะได้ขอโทษได้เออไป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 
นักเรียนวันนี้เลิกเรียนแล้วนะคะ กลับบ้านได้
นักเรียนทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะ
มากลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ย
เลิกเรียน
เออนี่ อิน เลิกเรียนแล้วเราไปกินไอติมกันกินไอติมหลังโรงเรียน
ไป
อร่อยนะ ไปเร็ว
ไปกันหมดเลยนะ
ฉันไม่ว่าง
พรุ่งนี้
อ้าว เอองั้นพรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้ต้องว่างแน่นอน ฉันน่ะนัดล่วงหน้าแล้ว ไปนะ
เออ
ฉันต้องเรียนพิเศษหลังเลิกเรียนทุกวัน
เฮ้ยจำเป็นต้องเรียนพิเศษทุกวันเลยเหรอ
เออ นั่นน่ะดี
เอ้ยแต่เราว่าถ้าอินบอกว่าอินเรียนพิเศษทุกวันหลังเลิกเรียนแสดงว่าวันเสาร์อาทิตย์อินว่างแน่นอน
นั่นสิ งั้นวันเสาร์อาทิตย์เราไปกินไอติมกันนะ
ฉลาดไป
เออ
วันเสาร์
ใช่
ไปวันเสาร์ว่างว่างว่างมาก
ก็ได้หรือวันอาทิตย์ก็ได้
เราไปเรียนทุกวันอะเสาร์อาทิตย์ก็เรียนทั้งวัน
เฮ้ย
ทุกวันเลยเหรอ
เสาร์อาทิตย์ก็เรียนทั้งวัน
ฉันไปก่อนนะ
เอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ทัน
ไปไหน
เฮ้ย
เอ้าเอ้า
เฮ้ย
อินอิน
อิน
เดี๋ยวใจเย็นอิน
เอาอิน อินเอา
อินรีบอะไรขนาดนั้นน่ะที่เรียนพิเศษเขาคงไม่ได้ปิดเร็วขนาดนั้นหรอกมั้ง
เออ
นั่นดิ
ใช่ไหมอ่ะรีบไปทำอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วไอติมเราอะ
อ้าว
เออ นั่นดิ
แล้วพวกเราจะไปกันไหมอ่ะ
เออ เราไปสามคนก็ได้
เออ
อินนะอิน ไปไหนของแกเนี่ย พ่อมารอแกอยู่หน้าโรงเรียนตั้งนานแล้วเนี่ย จะไปเรียนพิเศษไม่ทันเอา มัวไปทะเลถลายที่ไหนเนี่ย
พ่ออินนี่ สวัสดีค่ะพ่ออิน มาทำอะไรตรงนี้คะ
อ่ะ หนูเพื่อนน้องอินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องอินไปไหนล่ะ
เออ อินออกมาจากห้องตั้งนานแล้วนะคะ
ออกมาตั้งนานอะไรพ่อยืนรออยู่หน้าโรงเรียนตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่เห็นน้องอินผ่านมาเลย
อะแต่อินบอกว่าจะรีบออกมาเรียนพิเศษนะคะ
ยายอินนะยายอินแกไปทะเลถลายที่ไหนอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย อิน ลงมาตั้งนานแล้ว ส่วนพ่ออินก็ยืนรอตั้งนานแล้ว แล้วอินหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยช่างมันกลับบ้านดีกว่า ถึงห้องสักที เอ้า ใครมาเคาะห้องอ่ะ โอ้ยใครเนี่ยเคาะจังเลย เอ้า อินเฮ้ยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน นี่ไปไงมาไงเธอถึงมาที่ห้องฉันได้เนี่ยอ๋อแล้วก็ตอนที่ฉันเดินออกมาจากโรงเรียนน่ะฉันเห็นพ่อเธอรอเธออยู่หน้าโรงเรียนด้วยนะเห็นทำหน้าโกรธมากเลยอ่ะเธอมีปัญหาอะไรกับพ่อหรือเปล่า
มีสิ ฉันหนีพ่อมา
ฮะ หนีพ่อเธอหนีพ่อมาทำไมอ่ะ
เพราะว่าฉันเครียดกดดันมากพ่อฉันกดดันฉันทุกอย่างตั้งแต่ที่ฉันทำกิจกรรม และผลการเรียนมันแย่ลง รวมถึงที่ฉันคบกับพวกเธอด้วย
แต่ว่าถึงยังไงเธอก็เป็นที่หนึ่งของห้องเราอยู่ดีนี่
แต่มันก็ยังไม่พอสำหรับพ่อฉันอะพ่อฉันก็เลยห้ามทุกอย่าง ไม่ให้ฉันทำกิจกรรม ไม่ให้ฉันคบกับพวกเธอ พิมรู้ไหมว่าฉันต้องเรียนพิเศษทุกวัน ไม่มีอะไรแล้วชีวิตฉันมันไม่มีความสุขแล้วอะ
ใจเย็นๆก่อนนะอิน ใจเย็นๆก่อนนะไม่เป็นไรเธออยู่ที่นี่กับเราก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะ
พิมพ์น้องอินอยู่ไหนล่ะ
อินร้องไห้จนหลับไปแล้วค่ะ
ฮะ ร้องไห้จนหลับ
ใช่ค่ะ อินน่ะเขาบอกว่าเขาโดนคุณพ่อกดดันหนักมากแล้วก็ห้ามนู่นห้ามนี่จนเขาไม่มีความสุขอะค่ะ
พ่อนี่นะกดดันเขา
ใช่ค่ะ พ่อค่ะทำให้อินไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยอินก็ทั้งเป็นเด็กตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีแต่ว่าอินเนี่ยเขามีความร่าเริงแต่เดี๋ยวนี้อินเขาไม่ร่าเริงไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนเลยนะคะ
แต่ที่พ่อทำทุกอย่างไปเนี่ยก็เพราะอินเลยนะ
แต่คุณพ่อลืมไปหรือเปล่าคะว่าความสุขของอินน่ะมันหายไปหมดเลยนะคะ
นี่เรากดดันลูกเรามากเกินไปหรือเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้อินอยู่ไหนล่ะ
นอนหลับไปตรงนู้นนะคะเดี๋ยวหนูพาไปค่ะ อิน อินตื่นก่อนพ่อเธอมาหา อินใจเย็นก่อน
อิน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 
อินใจเย็นก่อน
ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก พ่อไม่ได้มาตามลูกไปเรียนพิเศษนะ พ่อเข้าใจลูก พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อกดดันหนูไปอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าพ่อก็อยากให้หนูได้ดี แต่พ่อไม่รู้เลยว่า ลูกของพ่อจะ ไม่มีความสุขแบบนี้ พ่อขอโทษลูก ไม่ต้องร้องนะ
เฮ้ยในที่สุดพ่อลูกก็เข้าใจกันสักที